Kratingdaeng คึกคักรับ 10 ล้าน คนซื้อรวย คนขายก็รวย รวมมูลค่ากว่า 40 ล้านบาท ขอเรียนเชิญคุณเรืองยศฤทธิ์จีนให้เกียรติในการจับรางวัลด้วยครับ และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีประจำวันนี้ครับ คนซื้อรวย คนขายก็รวย ด้วยกติกาง่ายๆ เพียงแค่เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ของตนเอง พร้อมชื่อและเบอร์โทรศัพท์ของร้านค้า พับใส่ใต้ฝา kratingdaeng หรือ TO-Plex L แล้วส่งมาที่ตู้ปณ101 บางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร 10150 หรือกล่องรับฝาตามร้านค้าที่ร่วมรายการ ตั้งแต่วันนี้ถึง 19 พฤษภาคม 2557 ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ รางวัลใหญ่รอคุณอยู่ kratingdaeng คึกคักรับ 10 ล้าน